สองพี่น้องฟ็อกซี่ ไวส์และเบล ในภารกิจล่าสุดของพวกเขา หลังจากที่พวกเขานั้นสูญเสียบัญชีอีเทอร์นอก พวกเขาต้องเริ่มต้นใหม่อีกครั้งในฐานะฟ็อกซี่โนเนม แต่ก็ได้สิ่งใหม่ทดแทนนั่นก็คือ AI อัจฉริยะที่เรียกตัวเองว่าแฟรี่อีกด้านหนึ่งพวกคันนิ่งแฮร์กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับกล่อง strongbox จากพวกแก๊งเรดแฟงที่ยังหลงเหลืออยู่จนกระทั่งพวกเธอได้พบกับเนโกมิยะมานาหรือเนโกมาตะสาวน้อยมนุษย์สัตว์สายพันธุ์แมวเธอได้ขอว่าจ้างให้พวกคันนิ่งแฮร์ให้ตามหามรดกต้นตระกูลของเธอส่วนทางด้านสองพี่น้องฟ็อกซี่นั้นกำลังดูข่าวเกี่ยวกับการปรับปรุงรถไฟใต้ดินในฮอลโลที่นำโดยบริษัทวิชั่นคอร์ปอเรชั่นแต่ทันใดนั้นเองเนโกมาตะก็ได้มาหาพวกเขาทั้งสองคนและบอกว่าพวกนิโคนั้นกำลังแย่ซึ่งตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คงมีแต่ต้องไปหาคำตอบในการดูคลิปนี้สวัสดีครับผมเจคุงเองนี่คือรายการ JDH Game และนี่ก็คือคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกม Zenless Zone Zero เช่นเคยครับผมซึ่งก็ต่อเลยจากคลิปบทที่0ครับแล้วก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับที่ผมนั้นลงคลิปช้าก็เลยล่าช้ากว่ากำหนดครับและเพื่อไม่ให้เสียเวลามาเข้าเนื้อหาของคลิปนี้กันเถอะนะครับกับเนื้อเรื่องบทที่1ที่ชื่อว่า สิ่งที่สูญหายของแมวเมียวเมียว ไวส์ถามกับเบลว่ากำลังทำอะไรอยู่หรอ เบลก็ได้บอกว่ากำลังสร้างอุปกรณ์ที่สามารถตัดสัญญาณเทคโนโลยีได้ชั่วคราวเพื่อเกิดภาวะฉุกเฉินเหมือนเหตุการณ์แฮกเกอร์ในคราวนั้นและ AI ปริศนาที่อาจจะสร้างปัญหาในอนาคตซึ่ง AI ที่เธอพูดถึงนั้นก็คือเฟรี่ AI อัจฉริยะที่ได้มาจากชิปใน strongbox ในภารกิจก่อนหน้านั้นซึ่งทั้งสองพี่น้องก็ได้ปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับ AI ตัวนั้น
君とこの件について相談したかったんだ。
ย้อนกลับไปยังเหตุการณ์คราวนั้น ณ ตอนที่ไวส์นั้นฟื้นสติขึ้นมา AI เฟรี่ก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้าสองพี่น้อง เธอแนะนำตัวเองว่าเธอคือเฟรี่ AI อัจฉริยะที่มีความสามารถเข้าถึงข้อมูลของเมืองนิวอิริดูได้ถึง 80% และเธอนั้นสามารถสำรวจและบันทึกเส้นทางในฮอลโลอีกด้วย เธอพูดกับสองพี่น้องว่าตัวเธอนั้นมีความสามารถมากพอในการชดเชยข้อมูลและระบบต่างๆที่สองพี่น้องฟ็อกซี่นั้นเสียไป ตัวเธอนั้นต้องการร่วมงานกับสองพี่น้องเพื่อรอโอกาสที่เธอพูดนั้นจะมาถึงกลายเป็นว่าสองพี่น้องฟ็อกซี่ก็ได้ AI อัจฉริยะมาร่วมงานโดยปริยาย กลับมายังปัจจุบันเบลได้ลองตรวจสอบแล้วว่าสิ่งที่เฟรี่พูดนั้นไม่ได้โกหกเธอสามารถเข้าถึงของเมืองนี้ได้ถึง 10% แถมยังเข้าถึงได้รวดเร็วกว่าระบบเก่าของพวกเขาถึงหลายร้อยเท่า
270 倍も早くルートを算出してる。彼女は
แต่ดูเหมือนตัวเธอนั้นจะรับฟังคำสั่งแค่ไวส์เท่านั้น
ホローのデータを一瞬で取得できるみたいだよ。
เพราะตัวแฟรี่นั้นยอมรับตัวไวส์เป็นเจ้านายแล้ว
前に全都市80% 以上の知能設備にアクセスできる権限を持っている
ซึ่งเบลนั้นก็ดูไม่ค่อยเชื่อใจเธอสักเท่าไหร่เพราะประโยคบางประโยคที่เธอพูดนั้นมีบางอย่างกำกวมอยู่แถมเธอก็ไม่บอกรายละเอียดอีกด้วยทำให้เบลนั้นสงสัย
あながち嘘じゃないみたいだね。
แต่เมื่อเบลคิดทบทวนอีกครั้ง ในเมื่อแฟรี่นั้นมีความสามารถในการเข้าถึงข้อมูล ไม่แน่บางทีว่าตัวเธอนั้นจะสามารถสืบค้นเรื่องนั้นที่สองพี่น้องกำลังสืบค้นอยู่ก็เป็นได้ เบลจึงแนะนำว่าให้ร่วมงานกับแฟรี่ไปก่อน ส่วนข้อมูลที่เหลือของแฟรี่นั้นให้เป็นหน้าที่ของคอนนี่แฮร์ดีกว่า สองพี่น้องจึงทำได้เพียงแค่รอเท่านั้น และเพื่อไม่ให้ว่างมากจนเกินไป พวกเขาจึงไปดูโทรทัศน์เพื่อฆ่าเวลา
お兄ちゃん、最近はインターノットの新薬。
เมื่อสองพี่น้องดูไปได้สักพักก็ได้มีข่าวด่วนพิเศษเกิดขึ้น เป็นข่าวเกี่ยวกับการปรับปรุงรถไฟใต้ดินในเมืองเก่าที่ดำเนินการโดยบริษัท Vision Corporation โดยทางนักข่าวได้สัมภาษณ์ชาเลียส พาวแมน ประธานบริษัท Vision Corporation ถามถึงแผนการในการปรับปรุงรถไฟในเมืองเก่านี้ พาวแมนได้อธิบายว่าแผนของพวกเขานั้นจะใช้ระเบิดอีเทอร์จำนวนมากในการระเบิดรถไฟใต้ดินในเมืองเก่าเพื่อสร้างทางรถไฟใต้ดินขึ้นมาใหม่ โดยพวกเขาจะใช้เส้นทางรถไฟใต้ดินในเมืองเก่าที่ยังสามารถใช้ได้อยู่ ซึ่งตรงนั้นมันต้องผ่านทาง Dead End Hollow เพราะจุดที่ต้องระเบิดนั้นได้อยู่ใน Hollow ซะได้ทำให้เกิดภาวะความเสี่ยงที่อาจจะเจออีเทเรียบุกโจมตีรถไฟได้ดังนั้นทางบริษัทจึงสร้างขบวนรถไฟแบบพิเศษที่ทนทานการโจมตีแรงกระแทกและจุดชนวนระเบิดที่สามารถจุดชนวนระเบิดได้ในระยะไกลและเป็นรถไฟอัตโนมัติที่ไร้คนขับอีกด้วย รับรองว่าปลอดภัย 100% ซึ่งตอนนี้พวกเขาก็ได้อพยพคนเรียบร้อยแล้ว และในตอนนี้ระเบิดบางส่วนก็กำลังถูกขนไปยังจุดที่ต้องระเบิด ซึ่งนักข่าวก็ได้ถามคำถามอีกว่าเทคนิคของการลดต้นทุนของบริษัทนั้นคืออะไร ซึ่งพาวแมนก็ตกใจและพูดอ้ำอึ้งราวกับว่าเขานั้นไม่ได้เตรียมมาก่อน มีพิรุธนะมึง แต่ก็ได้ถูกช่วยไว้โดยเลขาของเขามาพูดตอบแทนเขาอีกที แต่แล้วจู่ๆแฟรี่ก็ได้แจ้งสองพี่น้องว่ามีใครบางคนกำลังเข้ามาในร้านนี้ คนที่มาบุกรุกนั้นเป็นสาวน้อยครึ่งสัตว์สายพันธุ์แมว เธอพูดเข้ามาและล้มลงอย่างไม่เป็นท่าเข้ามาอีกท่าไหนวะเนี่ย และพูดกับสองพี่น้องว่าไอ้พวกบริษัทวิชั่นนั้นกำลังโกหก พวกมันกำลังวางแผนร้ายซ่อนอยู่
嘘をついてる。
ในตอนแรกสองพี่น้องยังไม่ไว้ใจในตัวเธอเลยทำเป็นพูดอะไรไม่รู้เรื่อง สาวหูแมวแนะนำตัวเองว่าเธอชื่อเนโกมิยะมานาหรือเนโกมาตะ เธอบอกสองพี่น้องว่าเธอนั้นรู้จักกับนิโค และตอนนี้พวกนิโคกำลังตกอยู่ในอันตราย ซึ่งตอนแรกสองพี่น้องนั้นก็ไม่เชื่อทำให้เนโกมาตะนั้นต้องโชว์แบมบูประจำกลุ่มของคานิแฮทำให้สองพี่น้องนั้นเชื่อในตัวเธอทันที พร้อมกับแพ็คภาพบันทึกข้อมูลของแบมบูตัวนี้เพื่อดูเหตุการณ์ทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพวกคานิแฮ
それを見ればきっとわかる。
フェアリー、あとはよろしくね。
ボンプと接続中。視覚データを取得します。取得完了。再生します。
お、画面に出たね。
どれどれ。あ、うん、ニコと出会った日のだ。
ภาพครั้งแรกที่ปรากฏนั้นคือภาพของนิโคที่กำลังถูกสมาชิกแก๊งเรดแฟงที่หลงเหลืออยู่ไล่ตามเธอ ซึ่งดูเหมือนว่าการสืบค้นข้อมูลนี้จะไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่ เพราะดูเหมือนว่าสมาชิกแก๊งเรดแฟงนั้นคิดว่าพวกคันนิงแฮนั้นเป็นคนฆ่าซีเวอร์ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่ เพราะจริงๆแล้วเขานั้นดวงซวยตกลงมาและกลายเป็นอิเทเรียต่างหาก ทำให้กลายเป็นว่าพวกคันนิงแฮนั้นถูกแก๊งเรดแฟงกลายเป็นศัตรูโดยปริยาย
これ以上間違ったことに命を。
แต่ในระหว่างที่นิโคกำลังถูกแก๊งเรดแฟงไล่ตามอยู่นั้น ก็ได้มีใครบางคนนั้นจับตัวเธอไว้ และพาหลบซ่อนตัวจนทำให้แก๊งเรดแฟงนั้นคลาดสายตาเธอ โดยคนที่ช่วยนิโคนั้นก็คือเนโกมาตะนั่นเอง โดยเป้าหมายของเธอนั้นก็คือจ้างวานคันนิงแฮให้ตามหาของบางอย่าง ของที่ล้ำค่ามากๆสำหรับตัวเธอ
ニコマタって呼んでくれていいぞ。
อีกด้านหนึ่งแอนบี้และบิลลี่กำลังหาข้อมูลอยู่เหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่าจะไม่คืบหน้าสักเท่าไหร่ ซึ่งนิโคนั้นก็ได้มาหาพวกเขาทั้งสองพร้อมกับเนโกมาตะ โดยนิโคบอกว่าตอนนี้พวกเขาได้งานใหม่แล้ว ซึ่งเนโกมาตะนั้นก็คือผู้ว่าจ้าง และเธอก็ได้แนะนำสมาชิกอีก2คนที่เหลือให้เนโกมาตะนั้นรู้จัก เมื่อแอนบี้เห็นเนโกมาตะ เธอก็รู้สึกได้ถึงความมีพิรุธของเจ้าแมวน้อยตัวนี้ แต่นิโคก็ช่วยแก้ต่างให้เนโกมาตะว่าเนโกมาตะนั้นเป็นคนช่วยเธอจากพวกแก๊งเรดแฟง เพราะเนโกมาตะเองก็ไม่ถูกกับพวกแก๊งเรดแฟงเช่นกัน ดังนั้นเชื่อใจได้แน่นอน
そうそう、警戒しなくていいぞ。私も
เนโกมาตะได้เล่าว่าเมื่อหลายปีก่อนซีเวอร์หัวหน้าแก๊งเรดแฟงขโมยมรดกอันล้ำค่าของต้นตระกูลของเธอไป เธอจึงต้องการทวงคืนจากพวกมัน ซึ่งเธอสืบค้นและได้ข้อมูลว่าที่กบดานของแก๊งเรดแฟงที่ยังหลงเหลืออยู่นั้นมีทั้งหมด 3 ที่ เธอจึงขอว่าจ้างคันนิงแฮช่วยตามหามรดกของเธออีกแรง ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีบางส่วนที่น่าสงสัย แต่นิโคก็ยอมรับงาน ก็แง่ละคนร้อนเงินอย่างนิโคไม่เลิกงานไม่ยากจน หลังจากนั้นพวกเขาก็เริ่มงานทันที และไปยังจุดกดดันที่แรก แต่พวกเขาก็หาไม่เจอ ดูเหมือนว่าที่แรกแห่งนี้จะไม่ใช่ นิโคเริ่มสงสัยว่ามรดกของเนโกมาตะนั้นคืออะไรกันแน่ ซึ่งเนโกมาตะนั้นก็หลีกเลี่ยงจะไม่พูดเรื่องนั้น เธอได้พูดเกี่ยวกับข่าวของคันนิงแฮที่พวกเขานั้นเป็นคนหลอกล่อซีเวอร์ให้เข้าไปใน Hollow และสังหารเขาอย่างเลือดเย็น ซึ่งเป็นประเด็นที่ร้อนแรงมากในอินเตอร์เน็ตเมื่อนิโคได้ยินดังนั้น เธอก็ตอบรับทันทีเลยว่าใช่แล้ว พวกเราเป็นคนทำเอง ทั้งๆที่ความจริงแล้วไม่ใช่เลยสักนิด เจ๊ครับ แถวบ้านเขาเรียกว่าตูแหล่นะครับ และเพราะเหตุนี้เองนิโคก็ได้ลืมเรื่องที่เธอนั้นจะถามเกี่ยวกับมรดกของเนโกมาตะไปซะสนิทเลย และพวกเขาก็มุ่งหน้าต่อไปไปยังที่กบดานที่2
猫又、道案内よろしくね。
เมื่อมาถึงที่กบดานที่2แล้วปรากฏว่าก็ยังไม่เจอมรดกของเนโกมาตะเลย ซึ่งก็ยังเหลือที่สุดท้าย แต่ติดตรงที่ว่าที่กบดานนั้นมันอยู่ใน Hollow แถมยังเป็น Dead End Hollow อีกด้วย ซึ่งนิโกฟังแล้วก็ตกใจมาก เพราะที่ตรงนั้นเป็นที่ที่บริษัท Vision Corporation นั้นจะปรับปรุงรถไฟ โดยการใช้ระเบิดอีเทอร์ทำลายรถไฟใต้ดินเก่า และปรับปรุงสร้างสถานีรถไฟขึ้นมาใหม่ ซึ่งมิลลี่ฟังแล้วก็ถึงกับร้องจากเลย เพราะที่แห่งนั้นมีอีเทเรียลที่โคตรพ่อโคตรแม่โหดสุดๆ ที่มีชื่อว่า Dead End Butcher
猫又、
เมื่อรู้ว่าที่กบดานสุดท้ายนั้นอยู่ใน Hollow ที่อันตรายสุดๆทำให้นิโคนั้นต้องคุยข้อตกลงใหม่เกี่ยวกับการว่าจ้างครั้งนี้
よう携帯のエーテリアスがいるホローに行くなんて聞いてないのよ。依頼についてもう一度話し合う必要があるわ。もちろん手付金は返さないけどね。
เมื่อเนโกมาตะได้ยินดังนั้น เธอก็ได้พูดแซะคันนิงแฮว่าเป็นพวกป๊อตทั้งที่พวกเขานั้นเป็นคนที่สามารถฆ่าหัวหน้าแก๊งเรดแฟนได้ แต่แค่อีเทเรียลระดับสูงตัวเดียวก็ถึงกับปอดแหกซะแล้ว เธอเลยคิดว่าจะจ้างคนใหม่แทนดีกว่า และจ่ายเงินพวกเขาหลายเท่ามากกว่าพวกคันนิงแฮซึ่งนิโคฟังแล้วก็ถึงกับยืนขึ้น เธอยอมรับข้อตกลงที่จะไป Dead End Hollow อย่างไม่มีเงื่อนไข ซึ่งเนโกมาตะฟังแล้วก็ดีใจ และเธอนั้นก็จะยินดีจ่าย3เท่าให้กับความกล้าหาญของคันนิงแฮซึ่งนิโคก็ดีใจและตกลงเดียวทันที โดยหารู้ไม่ว่าการที่พวกคันนิงแฮนั้นไปยัง Dead End Hollow มันได้อยู่ในแผนการของใครบางคนนั่นเอง
私たちはあくまでも物探しに行くだけで、あのエーテリアスと決闘しに行くわけじゃないのよ。あんなやつ避けちゃえばいいんだわ。